สำหรับผู้ชายที่แต่งงานแล้ว แล้วก็มีลูกด้วยนะคะ บางทีไปทำงานนอกบ้านกลับมาแล้วก็บ่นว่าเหนื่อย แต่ก็ไม่ช่วยเลี้ยงลูก ไม่ช่วยทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แค่อยากจะบอกว่า แค่คุณทำงานนอกบ้านเพียงอย่างเดียว คุณยังบ่นว่าเหนื่อย หนัก ต้องขับรถกลับบ้าน แค่อยากให้มองมุมมองของผู้หญิงบ้างค่ะ ผู้หญิงก็ต้องหาเงินเช่นกัน กลับมาก็ต้องมาเลี้ยงลูกอีก แถมงานบ้านก็ต้องทำให้คุณอีก หรือบางคนก็ต้องทำกับข้าวอีก อย่าคิดว่าผู้หญิงเป็นส่วนรวมของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หัดเข้าใจเธอบ้าง แต่ชีวิตคู่อ่ะก็จะประคับประคองไปได้ด้วยดี